บ่เป็นหยังได้อยู่ได้อยู่
จากกรุงเทพมหานครสู่กทม กลางทุ่งมหาสารคามนะครับผม ช่วงฤดูนี้ก็จะเป็นฤดูแห่งการเก็บเกี่ยวครับ จะเห็นข้าวสีทองเต็มท้องทุ่งเลยนะครับ แล้วในบริเวณนาของน้าผมเนี่ยก็เลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์เอาไว้ด้วยนะครับ
งัวหน่อยปะ
ส่วนต้นที่ผมปีนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือต้นมะกอกนะครับ เป็นมะกอกที่เอาไว้ใส่ส้มตำนะครับ จะรสชาติเปรี้ยวๆอมหวานเล็กๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังปลูก พืชต่างๆเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วย บัวนะครับ ก็คือขุดสระรอบนาเผื่อเวลาที่เราจะผันน้ำลงนานะครับ ก็ได้อย่างเต็มที่เลยครับ ขับต่อกันมาที่อำเภอนาดูนนะครับ ก็แวะมากินข้าวกันที่นี่นะครับ กับเลาะดอนนอนนานะครับ ซึ่งที่เนี่ยนะครับก็มีทั้งที่พักที่ประชุมสัมมนา แล้วก็ยังมีสวนอาหารนะครับ นอกจากอาหารแล้วก็ยังมีคาเฟ่ด้วยนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับผม นอกจากนั้นครับเขาทำสวนอาหารกับบริเวณที่นอนเนี่ยตรงนี้เลยฮะ ตรงนาทั้งบ่อบัวนะครับ แล้วก็ตรงนาก็จะมีหุ่นฟางนะครับ ขึ้นไปชมได้นะครับ ไปกันได้นะครับ และแน่นอนครับทุกคนนอกจากที่จะมานาดูนแล้วต้องมาที่นี่ครับ พระธาตุนาดูนครับ องค์สีขาวใหญ่เด่นเป็นสง่ามองเห็นแต่ไกลนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ ตัดกับท้องฟ้าวันนี้ได้อย่างลงตัว และไม่ไกลจากตรงนั้นครับผม เพื่อนๆขับรถมาอีกนิดนึงก็จะพบกับกู่สันตรัตน์ครับ ซึ่งกู่สันตรัตน์นะครับ ก็เป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นด้วยศิลาแลงนะครับผม เป็นความรุ่งเรืองในอดีตแห่งนครจำปาสีในสมัยพระเจ้าชัยวรมัน ซึ่งพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้เล่าให้เราฟังว่าถ้าเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนกับโรงพยาบาลเลยครับ เพราะในสมัยนั้นเวลาที่ใครเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีอาการแปลกๆ ก็จะมาที่นี่เพื่อจะขอให้ขจัดปัดเป่าความเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆไป เรียกว่าอโรคยาสถานครับ ขับมาต่อนะครับที่บ้านนาโพครับผม เรือนสังกะสีที่เพื่อนๆเห็นตรงนั้นคือยุ้งฉางบริเวณไว้ที่เก็บข้าวนะครับ มีกับข้าวพื้นบ้านเลยครับผมเป็นแกงเนื้อป่นเห็ดไข่นะครับ แล้วก็ผมก็เอาปลาแห้งจากมหาชัยมาฝากครับ ก็ขับรถจากบ้านอานะครับ จากนาโพเนี่ยไปทางท้ายหมู่บ้านก็จะเป็นถนนที่เชื่อมไปยังอำเภอโกสุมพิสัย ซึ่งถนนเส้นเดียวกันเนี่ยสามารถตัดผ่านไปยังจังหวัดขอนแก่นได้ แล้วก็ทำให้เรามาเจอกับคาเฟ่ที่นี่ครับ Very Good Coffee ครับผมอยู่ที่บ้านแพงอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ บรรยากาศในสวนที่เขาจัดเนี่ยอืมอยากจะบอกว่า ถ่ายรูปสวยทุกมุมเลยครับผม โดยเฉพาะเวลาที่ ตะวันใกล้ตกดินโพลเพลโพลเพลแบบนี้นะครับ นอกจากจะเป็นคาเฟ่แล้วนะครับ ที่นี่ก็ยังเป็นสวนอาหารด้วยนะครับ ถ้าใครได้มีโอกาสผ่านเข้ามานะครับ อย่าลืมแวะกันนะครับ เพราะว่าบรรยากาศดีมากๆเลยครับ ก็มาถึงตลาดต้นตาลแล้วนะครับ ก็เริ่มต้นที่ชิงช้ากาแฟครับ เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่น่ารักน่ารักที่ตั้งอยู่ในบริเวณตลาดต้นตาลเลยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ซึ่งตอนเย็นๆเนี่ยก็จะมีดนตรีสดให้เราได้นั่งฟังกันแบบนี้เลยครับ
เพราะที่เคย ตามรักสามเชย
ตลาดต้นตาลนะครับ จะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ สามารถขับรถมาได้เปิดทุกวันเลยนะครับ ช่วงเย็นนะครับผม นอกจากนั้นนะครับก็ยังขายของ แล้วก็ยังมีของกินเยอะแยะให้เลือกสรรมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมก็สอยเสื้อมาจากที่นี่เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมเองก็นัดน้องๆมานะครับ ก็ได้มากินหมูกระทะกันครับผม ไม่ได้เจอกันตั้งนานตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ก็มารวมตัวกันวันนี้นะครับ ขับรถมาจากบ้านช่วงตีห้านี่อากาศค่อนข้างเย็นพอสมควรเลยนะครับ ก็ปิดแอร์เปิดกระจกเอาได้เลยครับผม ส่วนพอหลังจากตะวันขึ้นก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ท้องฟ้าสีสวยมากๆ อันนี้ถ่ายจากบ้านหัวช้าง อำเภอกุดรังนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอบรบือครับ และได้รับการยกฐานะจากกิ่งอำเภอกุดรังมาเป็นอำเภอกุดรังตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ
อุ้ย อุ้ยตัวหน้า
ก็ตื่นเต้นกันเลยนะครับ เมื่อกี้เจอตัวนาควิ่งผ่านหน้ารถเคยเห็นแต่ในคลิปเพิ่งจะเคยเห็นตัวจริงนะครับ วันนี้พาทุกคนมาที่วัดป่าวังน้ำเย็นตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ความโดดเด่นความสวยงามของที่นี่นะครับ นอกจากศาลาการประเรียนไม้ที่มีเสาไม้ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ต้นแล้วนะครับ บริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คืออุโบสถไม้ตะเคียนทองนะครับ ภายในนั้นสวยงามโอ่อ่ามากๆเลยครับ ไปฟังเสียงบรรยากาศเสียงนกเสียงระฆังกันนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือตรงนี้ครับ นี่คือเจดีย์ศรีมหาสารคาม องค์สีทองมองเห็นมาแต่ไกลเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยครับผม ก่อนกลับก็พาทุกคนมากินร้านสามฟอร์ก๋วยจั๊บยวนนะครับ ที่ร้านนี้นะครับทำเส้นเองด้วยนะฮะ แล้วก็น้ำซุปกลมกล่อมมากๆ นี่ก็คือจะเป็น reception ของร้านทั้งสามฟอร์นะฮะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ดูน่ารักมากเลยนะครับผม วันนี้นะครับตัวผมเองครับก็สั่งเป็นก๋วยจั๊บยวนปลามานะครับ แล้วก็ถ้าใครมาที่นี่นะฮะ อยากแนะนำให้สั่งสิ่งนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ อร่อยมากๆนั่นก็คือ โครงไก่ต้มนะครับ เป็นโครงไก่ที่ต้มทำน้ำซุปนั่นเองฮะ กลมกล่อมมากครับผม
อุ๊ยโครงไก่อร่อยมากเลยอ่ะ
ก่อนกลับนะครับก็แวะมาที่อารยะฟาร์มครับ เป็นคาเฟ่ตรงบายพาสถนนแก่งเลิงจานนะครับผม มาหาของเย็นๆกินดับร้อนนะครับ แล้วสิ่งที่ดับร้อนได้ดีไปยิ่งกว่ากันก็คือการที่ เราได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกลับมาเจอกันนะครับ ความสุขที่เราได้เห็นหน้ากันนะครับ รวมถึงการได้พูดคุยเรื่องราวเก่าๆในอดีต แล้วก็ได้มีโอกาสกลับมา ได้พากันไปกินข้าวนะครับ มันเป็นอะไรที่ทำให้ทริปครั้งนี้เนี่ย สมบูรณ์แบบเลยครับ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับ